มาพูดกันถึงแอปสามตัวนี้อ่า Facebook เป๋าตัง รวมถึง True Money Wallet กันด้วย บนระบบปฏิบัติการ iOS สำหรับคนใช้ iPhone ร่วมกับ VoiceOver นะครับผม เออหลายคนอาจจะเอ่อเจอสถานการณ์เดียวกัน เดี๋ยวมาบอกว่า เอ๊ะถ้าคนเจอแล้วก็อย่างไรกันเนาะอ่าบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็มา
ไฟหน้าจอ
พูดคุยกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที
อ่า แอป
YouTube รายการใหม่ ห้าสิบสอง Facebook รายการใหม่แปดรายการ
อ่าแอปแรกก็คือ อันนี้แอป Facebook
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ตอนนี้หลายคนก็คง
Facebook ย้อนกลับ
อ่าประสบปัญหาเดียวกันอย่างเช่นถ้าเจอ
นายหมอคอม สิทธิโชค รู้สึกชิลหนึ่งวันที่แล้ว สาธารณะ ในที่สุดความพยายามอยู่ที่ไหน เอ้า แล้วอยู่ที่ไหนเล่า ใครบอกความพยายามจะทำให้สำเร็จได้ จากวันศุกร์เช้าที่ศึกษาว่าการทำเกมที่ให้กดเข้าร่วมห้องเล่นออนไลน์ด้วยกันในเกมเดียวกัน คล้ายๆอาร์เกมซอเพลรุ่ม ได้ข้อมูลมามีหลายวิธีการมาก แต่ก็เอาวิธีที่เขาว่าง่ายสุด แต่ก็ศึกษาเองแล้วไม่เข้าใจทำมีท่าไอเกี่ยวกับโพสต์ ดูข้อมูลเชิงลึกลอยบวกหนึ่งร้อยสิบสองคนแสดงความรู้สึกสามความคิดเห็น แต่สองครั้งเพื่อเปิดโพสต์เต็ม หรือใช้สองนิ้วแต่สองครั้งเพื่อเปิดเมนูโพสต์
เออผมก็ยังไม่รู้วิธีแก้ขออนุญาตที่เอ่อมีชื่อของคุณพลอยไปด้วยที่กดถูกใจผมนะครับผมถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับมี
การทำงาน
คำว่าแตะสองครั้งเพื่อเปิดโพสต์เต็มโพสต์จริงๆของผมมันยาวกว่านี้แต่ถ้าคุณอ่านในฟีดมันมันแสดงแค่นี้ และคนที่เอ่อ เป็นแบบเดียวกันก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะมีเพื่อนๆก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเกิดขึ้นเพราะใคร คาดการณ์ว่าเกิดขึ้นเพราะว่า Meta หรือ Facebook เอ่อมีการอัปเดตแล้วก็ทยอยให้ผู้ใช้แต่ละคนบางคนบอกว่ายังไม่เป็นก็อาจจะยังไม่ได้รับการใช้งานแบบนี้แต่ว่าใครที่เป็นแล้วไม่ต้องห่วงครับผมก็เป็นเหมือนคุณดังนั้น เอ่อใคร ในเบื้องต้นคาดกันว่าเพราะเป็นตัวอัลกอริทึมหรือ ตัวผู้พัฒนาของทาง Facebook เนี่ยต้องการให้เป็นแบบนี้ และยังยังไม่มีวิธีการหรือการตั้งค่าใดที่จะ ตั้งให้กลับเป็นแบบเดิมสำหรับที่ผมค้นหานะ เออผมไปถาม ChatGPT ไปถาม Gemini ไปถาม Grok ไปถามอะไรเขาก็ยังไม่มีวิธีเพราะว่าเหมือนกับว่าทั้งระบบ Android ด้วย iOS ด้วยก็ แบบนี้เออ Android นี่ผมยังไม่ได้ลองเล่น Facebook เลยเขาบอกเป็นมาอยู่แล้วเหรออ๋อแต่ก็นะ ก็ก็อาจจะต้อง ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปในโพสต์ของเพื่อนแต่ละคนอันนั้นดังนั้นเรื่องนี้ ใครเป็นแล้ว ก็มีคนเป็นเหมือนกับทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีใครหาวิธีการมาว่ามันมีวิธีการแสดงให้เห็นโพสต์เต็มอยู่ตรงไหนมาแบ่งปันกันได้ครับเพราะว่าหลายคนคงโหยหาเพราะว่าถ้าตอนนี้ผมก็คงจะต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง แล้วก็
ย้อนกลับปุ่ม รูปโปรไฟล์นายหมอคอมนายหมอคอมหนึ่งวันที่แล้วสาสาธารณะและเพิ่มเติมปุ่มในที่สุดความพยายามอยู่ที่ไหนเอ้า
ก็ต้องปัดมาอ่านโพสต์เต็มแบบนี้แล้วเพื่ออ่านจบกดถูกใจอะไรเสร็จแสดงความเห็นแล้วก็กดย้อนกลับ
ย้อนกลับปุ่ม
แล้วก็ปัดขวาอ่าน
นายหมอคอมสิทธิโชครู้สึก
โพสต์ต่อไปฟีดต่อไปฟีดต่อไปฟีดต่อไปอันเรื่องที่หนึ่งนี้ตรงกันนะถ้าใคร เอ่อเจอโพสต์ยาวๆหรือโพสต์ยาวๆของเพื่อนแล้วเขาบอกว่าเออรู้สึกมันยังยังไม่จบอ่ะที่มีข้อความว่าแต่ แต่สองครั้งเพื่อเปิดโพสต์เต็มคุณ ได้รับ การอัปเดตแบบใหม่ เหมือนกันบางคนได้ก่อนเราด้วยเห็นบางคนเจอก่อนเราต้องพักหนึ่งแล้วบางคนเพิ่งมาเป็นตอนนี้ผมเองก็เป็นพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับผมก็ ต้องใช้วิธีคือ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเปิดโพสต์เต็มเพื่อเข้าไปอ่านแบบเต็มๆนะครับผม ดังนั้นอืม เป็นเหมือนกันนะ <laughs> เศร้าเออ ก็ยังไม่มีทางแก้สำหรับผมนะต่อมา
โฮม Facebook รายการใหม่แปดรายการ
แอปพลิเคชันเป๋าตัง
แต่สองครั้งโฟลเดอร์ชาพินสามแอปรายโฟลเดอร์การเงินเก้าแอปรายการใหม่สิบสองรายการที่กำลังเปิดหน้าที่หนึ่งเคเคครังสรีเคพลัสเป๋าตัง
อ่าแอปพลิเคชันเป๋าตัง เป๋าตังพอเข้าไปปุ๊บหลายคนช่วงนี้ใช้
เป๋าตังเป๋าตังใช้ปุ่มล็อกกดปุ่มสองครั้งเพื่อดำเนินการต่อ
อ่าผมสแกนหน้า
เป๋าตังเป๋าตังหน้าหลัก
แล้วผมก็มาหา
ข้อความแจ้งเตือนออกจากระบบปุ่มที่วอลเล็ตใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ
G Wallet อ่า พอเข้าไปใน G Wallet ปุ๊บ
ท้องฟ้าตอนกลางคืน ปุ่มท้องฟ้าตอนกลางปุ่มท้องปุ่มท้องบริการแนะนำ
อ้าว
ปุ่มท้องฟ้าตอนโครงการคนละครึ่งสิทธิรัฐช่วยจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์โครงการคนละครึ่งกลับไปหน้าก่อนหน้าปุ่มคนละครึ่ง
เดี๋ยวนะหาก่อน อ่าโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
plus
อ่าคนละครึ่งพลัส
สิทธิรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท หรือสูงสุดไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาทตลอดระยะเวลาโครงการ
อ่า
ดอกจันเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิตามเงื่อนไขโครงการ กรุณาใช้สิทธิครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนแปด
วันนี้นะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคุณต้องใช้สิทธิ์นะ อ่าผมมีการยื่นภาษีอยู่ก็เลยได้รับสิทธิเท่านี้นะ
สิทธิคนละครึ่ง plus ที่ใช้ได้วันนี้ไม่สามารถถอนเงินเครื่องหมายทับรับแลกคืนสินค้าหรือบริการเป็นเงินสดมูลค่าคงเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อวันนี้ผมใช้ไปสามสิบบาทจากสองร้อยเองนะครับผมก็เหลือเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดคือยอดเงินในแต่ละวันเนี่ยเราดูได้ผ่านตรงนี้แต่
ไอรัฐสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิคนละครึ่ง
อ่า
plus ร้านค้าในโครงการโครงการดูประวัติการใช้สิทธิคนดูประวัติการใช้สิทธิคนละครึ่ง
อ้าว
plus ปุ่ม
แต่
เป๋าตัง
ปัญหาคือ อ้าวแล้วเงินใน G Wallet เหลือเท่าไหร่ดูตรงไหน เออ หรือต้องกดเงินใน G Wallet เนี่ยก็มีวิธีคือลองกดไปซื้อลอตเตอรี่หรือโอนเงินหรืออะไรมันก็จะรู้ยอดว่าเราเหลือเท่าไหร่ แต่ สิทธิรวม
ที่สตูดิโอตอนนี้สรุปประจำสัป
อ้าวเดี๋ยวนะครับสิทธิรวมของโครงการคนละครึ่งของเราบางคนได้ สองพันสี่ร้อย บางคนได้ สองพัน เหลือเท่าไหร่อ่ะ ใช้ไปแล้วแหละใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี่ก็กี่วันแล้ว ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเอ่อสิบสี่วันแล้วใช้ไปใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกินมันจะหมดแล้วหรือเปล่า จริงๆ ตัวเลขมันแสดงอยู่ที่เมื่อกี้เนี่ยครับ มันจะบอกอยู่แต่ VoiceOver ไม่อ่านครับ VoiceOver ไม่อ่าน ซึ่งวิธีการนะครับ ง่ายสุดเลยครับ มีคนเพื่อนๆบอกกันไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่มต่างๆแล้วด้วยคือ ไลน์ กรุงไทย Connect ครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไลน์
เป๋าตังทำการเงิน หัวข้อ
เดี๋ยว ไลน์ นะครับ ไลน์
กำลังปิดโฟลเดอร์โฟลไลน์รายการใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่
ใครที่เพิ่มเพื่อนกรุงไทย Connect และผูกบัญชีกรุงไทยไว้กับคุณแล้ว
ไลน์กลับปุ่ม
บัญชีของ G Wallet ก็จะผูกถูกผูกด้วยเนาะ เนี่ยครับ
กลับปุ่มครั้งเทฐานบัญชีพรีเมียม
นะ กรุงไทย Connect Connect คือ C O N N N E X T อย่าลืม เอ่อ เพิ่มกรุงไทย Connect เอ่อ รู้สึกว่าในแอปเป๋าตังก็มีให้เพิ่ม แล้วก็ใน เอ้ย ใน ในแอป Next บน iPhone น่ะจะมีให้เพิ่ม ก็เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มา แล้วก็ผูกบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีการแจ้งเตือน
ใช้ส่วนลดสิทธิโครงการคนละครึ่ง
เนี่ยครับ
plus ลบ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท จากค่าสินค้า เครื่องหมายทับบริการ แปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท จ่ายให้กับร้านครัวสมุย สิทธิคงเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยจุดห้าสิบ บาท สิบสิบเอ็ดยี่สิบห้า
นี่นี่อันเนี้ย
แปด ยี่สิบหก
เอ่อ ที่ใน เอ่อ ผมเป็น เป็นร้านอาหารใต้นะครับ อยู่ในปปส.ก็รับสิทธิคนละครึ่งด้วยเนี่ย เขาก็จะบอกสิทธิคงเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย พันกว่า แต่วันนี้น่า จริงๆ ถ้าเราปัดไป คือเขาจะมีบอกว่าใช้สิทธิอะไรไปเท่านี้ หรือถ้ามีการเติมเงิน หรือเนี่ย
แปด ยี่สิบหก โปรไฟล์ของครั้งเทพแจ้งเตือนทำรายการ เงินออกที่ Wallet
เนี่ย
จำนวน สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์
อ่า ออกไปสี่สิบ
บาท ที่ Wallet ไอ ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยอดที่ใช้ได้ สามร้อยหกสิบจุดห้าสิบ
อ่า เนี่ย G Wallet เหลือ สามร้อยหกสิบ อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่จริงๆ อันนี้มันของเก่าจะต้องปัดอ่านไปเรื่อยๆใน คือพูดง่ายๆครับ ถ้าอยากรู้ เอ่อ เงินใน G Wallet ทั้งเติมเงิน ทั้งเงินที่ใช้ไปเหลือเท่าไหร่ รวมถึงสิทธิคนละครึ่งยอดรวมเหลือเท่าไหร่ แล้วใช้กับร้านค้านั้นไปเท่านั้นเท่านี้ มันอย่าลืมเพิ่มเพื่อน ไลน์ กรุงไทย Connect แล้วก็ผูกบัญชีของกรุงไทย เอ่อ หรือกับ G Wallet ไว้ให้เรียบร้อยด้วย อ่า อันเนี้ยอย่าถามผมนะ ผมผูกไว้ตั้งแต่ตอนเฟสนู้น แล้วก็ไม่ได้มาผูกใหม่อีกเลยนะครับ หรือถ้าสะดวกก็ไปที่ เอ่อ ธนาคารกรุงไทยนะ ธนาคารกรุงไทยสาขาที่ท่านคุ้นเคย เขาคุ้นเคยกับเราด้วย ให้เขาช่วยผูกให้ อันนั้นดีที่สุด แต่อย่าลืม เอ่อ ถ้าเออ มันก็ผูก จริงๆ ก็เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยเผื่อเขาจะใช้ แต่ว่าจริงๆ มันไม่ต้องอ่ะ มัน มันผูกกับแอป Next ในเครื่องเรา แอปเป๋าตังในเครื่องเราทันทีนะครับ ต่อมาเรื่องสุดท้ายที่วันนี้จะมาพูดถึงคือเห็นมีคนถามกัน
โอไลน์รายการใหม่หนึ่งพัน YouTube รายโฟลเดอร์การเงินเก้าแอปรายการใหม่สิบสองรายการ
เออเดี๋ยวแถมเรื่องสุดท้ายไปด้วยนะเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อน
แต่สองครั้งเพื่อเปิดคราโฟลเดอร์โฟลเดอร์การเงินเก้าแอปรายการใหม่สิบสองกำลังเปิดโฟลเดอร์การเงินรังส
เรื่องที่สามผมตอนตอนแรกผมบอกไปสามเรื่อง
เคเคพีเบเกอร์หน้าที่หนึ่งจากหน้าที่เคเครัง่สริเคพลัสเป๋าตังทรูมันนี่
อา True Money ตอนนี้แอปอย่างที่บอกไปครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แอปมันทำงานได้ดีแล้วใช่ไหมครับ
ทรูมันนี่ภาพใช้ปุ่มล็อกกดปุ่มสองครั้งเพื่อดับ
แต่ มีเพื่อนๆถามกันว่า เอ๊ะ เราจะดูยอดเงินจากตรงไหนได้บ้าง ตอนแรกผมก็งงครับ ยิ่งเอาเพิ่มเติมไปแล้วกันครับ คือ True Money ตอนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากออนไลน์ที่ผูกกับ เค เค ที อ่า น่าจะเป็นเกียรตินาคินใช่ไหมครับ ก็เอ่อเมื่อก่อนก็จะเราจะไปดูในแท็บ
รายการแท็บ button ขีดล่างมีแท็บห้าจากห้า
แท็บ มีซึ่งเป็นแท็บห้าจากห้าคนใช้ก็จะเราจะเข้าไปดูทั้ง True Money Wallet เรามีเงินเท่าไหร่ในกระเป๋าเงิน แล้วก็บัญชี เค เค ที ที่แบบออนไลน์ที่เราผูกไว้กับ True Money ด้วยเนี่ยมีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันมันไปตรงนั้นแล้วไม่เจอ ซึ่งผมก็เลยได้ข้อมูลจากพี่โจ้เมืองนนท์มา ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ พี่โจ้บอกว่าลงครับ ด้านล่างซ้ายมือสุด มันจะเป็นปุ่มหน้าแรกใช่ไหมครับ
รายการแท็บเลือกอยู่ button ขีดล่าง home แท็บหนึ่งจากห้า
แท็บ Home หรือแท็บหน้าแรกนะครับผมให้ปัดขวามาหนึ่ง ปัดขวาด้วยหนึ่งนิ้วหนึ่งที
button ขีดล่างโปรโมชั่นแท็บสองจากห้า
โปรโมชั่นตรงนี้แหละลงอ้าว แต่มันชื่อโปรโมชั่นนะครับเนี่ยแหละเชื่อพี่เถอะเนี่ย ผมเริ่มเป็นเหมือนสมาชิกแล้วสมาชิกเนี่ยโทรมาถามผมผมผมก็จะบอกว่าตรงนี้ครับโปรโมชั่นนะครับเออ ครับตรงนี้นะครับเชื่อผมเถอะครับตอนนั้นผมก็เหมือนกันครับพี่โจ้ครับมันโปรโมชั่นนะพี่เชื่อพี่ลงอ่ะผมก็อ่ะหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งอ่ะอย่าถามเยอะอย่าถามเยอะอ่ะนะพอเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเคาะที่โปรโมชั่นอ่าแท็บด้านล่างนะต่อจาก
การเงิน
Home ปัดขวามาเป็นโปรโมชั่นด้านเนี่ยมันก็จะมี
การเงิน
อ่ะมันก็จะเป็น
ปุ่ม
การเงินของเราเนี่ย
การเงินปุ่มสินทรัพย์ของฉัน
เนี่ยสินทรัพย์ของฉัน อ่าเดี๋ยวนะ
ปุ่มโลโก้อื่นเงินสด
อ่าเงินสด
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองบาทจุดห้าสิบสาม
โอ้โหยังมีเงินเยอะอยู่นะเพื่อนๆอันนี้คือผมก็โยกย้ายเงินทั้งชีวิตของผมมาฝากไว้ที่เกียรตินาคินนี้นะครับผมอืมเพื่อนๆครับ โอ้ทำงานมากี่ปีนะมีเงินเท่านี้เองนะ อ่ะ
Wallet ปุ่ม
wallet อันของเพื่อนๆอ่าก็จะเห็นเงินรวมทั้งหมดอย่างเขาจะอย่างแยก wallet
Wallet สิบสองบาทจุดยี่สิบห้า
อ้าวเงินใน wallet มีอยู่สิบสองบาท คือตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อเงินในเกียรตินาคินนะครับที่เขาจะให้ดอกเบี้ยรู้สึกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าไม่ผิดนะครับผมอ่ะ อ่ะนี่ก็เป็นวิธีการวิธีการนะครับที่ ไว้เช็คยอดเงินใน wallet ได้นะเนี่ยครับ
Wallet สิบสองบาทจุดยี่สิบห้า
สิบสองบาทจุดยี่สิบห้าแล้วปัดขวามาเรื่อยๆเขาก็จะบอกมีเงินทั้งหมดมีใน wallet มีเท่าไหร่ถ้าคุณมีแยกบัญชีก็จะเห็นเพิ่มอ่ะโอเค อ่ะ โอเค
การเงินหัวข้อ
เติมไปอีก
แต่สองครั้ง
วันนั้นมีคนถามมา
กำลังปิดโฟลเดอร์การเงินโทรศัพท์หน้าที่หนึ่งจากทาบสองริบ
Tap to Read พอดีเมื่อต้นสัปดาห์มีคนถามมาเรื่องแอปพลิเคชัน
แต่สอง
Tap to Read นะครับกดเข้าไปที่ Tap to Read
บุ๊กเชล ทาบสองริบ
อ่าแล้วเขาบอกว่าเธอบอกว่าอ่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะอ่าแต่ก็ไม่ได้สนทนานะครับแชทมาในไลน์ถามผม
รายการแท็บวิทยุแท็บสามจากสี่
ขออนุญาตนำมาเป็นกรณีศึกษานะครับเอ่อเธอหรือเขาบอกว่าไม่ได้บอกระบบมาด้วยนะครับ Android หรือ iOS ก็เขาเขาหรือเธอบอกว่าเข้าไปที่แท็บวิทยุ แล้ว
และหลังนี้นะครับผม
อ่า
ทาบสองริบ
แล้ว เอ่อทีวีกับวิทยุไม่ดัง คือผมแนะนำว่าให้กดที่ปุ่ม
วิทยุออนไลน์ refresh ปุ่ม
refresh เนี่ยครับ
วิทยุออน refresh ปุ่ม
มีปุ่ม refresh ในกรณีที่วิทยุหรือโทรทัศน์ไม่ดัง ลองกดดูก่อน นี่คือ step ที่หนึ่งในการแก้ไขอย่างง่าย เอ่อ เธอหรือเขาบอกว่าไม่เห็นปุ่มหาปุ่มไม่เจอ ผมก็เลยยังคิดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง เอ่อ ได้มีแชทเก่ากลับมาอีกว่ายังไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่า เอ ลองดูหน่อยได้ไหมครับ อ่า ก็คือ เออ แบบนี้นะครับ จริงๆผมพิมพ์บอกไปครับ ผมก็เลยบอกเขาว่า เออ ปิดเครื่อง
คุณยืนยันใช่ไหมว่า คุณต้องการปิดอุปกรณ์เครื่องนี้
เออ ไม่ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา ฉันจะไม่ทำ
หรือบอกให้เขา
ห้องสมุด
รีสตาร์ท
สี่
คุณจะกดด้วยมือ หรือใช้ถ้าเป็น iPhone สั่ง Siri ปิดเครื่อง หรือสั่งว่า restart แล้วตอบใช่ ลองทำดูก่อนไหมครับ หลังจากนั้นครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงผมถึงบ้าน เข้าไปซักผ้า อาบน้ำเสร็จ เปิดเครื่องดู อ้าว แจ้งมาว่า ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห การปิดเครื่อง restart แก้ไขปัญหาได้ในหลายๆสิ่ง ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ บางครั้งยังไม่ต้องถึงมือหมอคอม แต่ถึงมือคุณเนี่ยนะครับ เสียงคุณปิดเครื่องหรือ restart เครื่องดูบ้าง บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นำข้อมูลมาอัปเดตข่าวข่าว โอ้โห สี่เรื่องราวกันเลยนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอให้มีความสุข ถ้าชอบกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เออ กด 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 ติดตามกันด้วยนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ทุกๆช่องทางกันครับ สวัสดีครับ